ไปชื่นชมนะฮะท่านผู้ว่าปทุมธานีกันหน่อยว่าคนแชร์เยอะมากในโซเชียลมีเดียนะฮะท่านผู้ว่าเองนะครับสละเงินเดือนของตัวเองช่วยชาวบ้านในช่วงของโควิด
ค่ะ
-19 ระบาดครับ เนี่ยฮะท่านผู้ว่านะครับ Facebook สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีนะครับได้มีการเผยแพร่เรื่องราวดีๆของนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสละเงินเดือนเนี่ย3 เดือนเลยนะคุณกมลพรช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีที่ลำบากในช่วงโควิด -19 โดยหากมีความเดือดร้อนให้โทรสายด่วน 1300 คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ปทุมธานีแล้วเดือดร้อนกับไอ้โควิด -19 เนี่ย 1300 โทรไปเลย
ค่ะ
เดี๋ยวท่านเยียวยาให้สำหรับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะฮะหรือว่าผู้ว่าติ๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ว่าขวัญใจโซเชียลนะครับตั้งแต่ตอนนั้นจำได้ไหมฮะท่านปั่นจักรยานปูเลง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 ไปทำงานจังหวัดเลยอ่ะ
ค่ะผู้ว่าเลย
ท่านย้ายมาจากจังหวัดเลยเนี่ยนะฮะท่านใช้ชีวิตเรียบง่ายเหลือเกินปั่นจักรยานไปทำงาน แอบไปไถ่ถอนเครื่องมือทำกินในโรงรับจำนำให้ชาวบ้านปัจจุบันย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีไม่นานนะครับก็กลายเป็นที่รักของชาวบ้านเพราะว่าท่านก็ลงพื้นที่และล่าสุดสละเงินเดือน3 เดือนชาวบ้านเดือดร้อนก็ 1300 ผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าจะเอาโมเดลนี้ไปทำก็ไม่มีใครว่านะ
ค่ะ ดีนะ
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
คราวนี้ไปที่ Facebook ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกันบ้างได้โพสต์ข้อความนะกรณีช่วยเหลือนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะฮะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังขอขอบคุณผู้บริหารสถาบันทุกระดับที่ได้ร่วมการบริจาคเงินเดือนส่วนตัวเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะรวมแล้วเนี่ยนะฮะที่เขาไปรวบรวมกันมาเนี่ยไม่น้อยเลยนะ6 ล้านบาทครับเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตของการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากโพสต์นะครับนักศึกษาศิษย์เก่าก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะ ขอบคุณในความเสียสละของผู้บริหารสถาบันทุกท่าน เสียสละเงินเดือนนะฮะเจียดกันมานะครับคุณผู้ชมได้กว่า6
ค่ะ
ล้านบาทช่วยนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งติดดาวกันเอาไว้ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook TNN Live หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ